วันนี้เราจะไปอีเวนต์กันนะคะเผื่อใครไม่ทราบเนี่ยก็คือแน็กไม่ได้อยู่กรุงเทพนะ เวลาที่เราจะไปอีเวนท์ที่มีในกรุงเทพเนี่ย ซึ่งส่วนใหญ่ก็จัดที่กรุงเทพนะ คือเราก็ต้องเดินทางเตรียมตัวนั่นนู่นนี่นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะทำ vlog แบบว่าพอขำๆละกันว่าแน็กไปอีเวนต์ยังไง เข้ากรุงเทพยังไง ต้องทำอะไรบ้างในงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปเจอเพื่อนส่วนใหญ่ก็คือเหมือนอ่าถ้าวันจัดอีเวนต์มันลงตัวที่เราจะสามารถไปทำธุระอื่นๆในกรุงเทพได้เลยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบโอเคไปนะแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ ไปออกอีเวนต์อะไรกับเขาหรอกไม่ใช่อะไรคนไม่ค่อยเชิญนะคะ โอเค ตอนนี้คือเราแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่อีเวนต์เขาก็จะมีแบบว่าธีมสีที่เขาจะกำหนดไว้เนาะก็รอบนี้จะเป็นสีฟ้าขาวนะคะ แต่ว่าเวลาที่แน็กไปเอ่ออีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่เราไปอ่ะแน็กจะชอบนั่งรถทัวร์รถสาธารณะฉะนั้นเนี่ยแน็กจะไม่ได้แบบว่าเออแต่งแบบนี้นั่งรถนะคะ <laughs> รู้สึกเขินแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยก็แน็กจะมีเสื้อ แบบนี้ไว้ใส่คลุมเวลานั่งรถไปไหนมาไหน จริงๆก็อยากใส่นะอืมอยากใส่แบบชุดแบบอะไรอย่างนั้นไปเลยแต่ว่าเหมือนบางทีอะแน็กเคยใส่ชุดไปงานเลยแล้วก็แบบวินแซวเงี้ยคือ มันโมโหนะมันหงุดหงิดมันแบบเออก็เลยตัดปัญหาด้วยการ นี่ค่ะใส่ชุด ของเราไปส่วนหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าสดมากสาวคือเฮ้ยยังไงก่อนคือเรากล้อง iPhone อ่ะก็อืมทำร้ายกันมากนะคะก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแน็กจะไม่ได้แต่งหน้าเลยเราจะชอบไปแต่งหน้าบนรถหรือไม่ก็ในห้องน้ำในห้างนั้นอะไรอย่างเงี้ยที่เออมันใกล้งานแล้วค่อยแต่งนะคะไม่อยากให้หน้ามันแบบว่า feel เยิ้มหยาเพราะว่าโอ้โหกว่าจะไปถึงอะเนาะอ่ะ ก็อุ๊ยตายแล้วพอปิดไฟปุ๊บน้อยแตกเลยโอเคเราไปกันเลยดีกว่าตอนนี้เนี่ยก็กำลังจะขับรถไปที่สถานีขนส่งนะเพื่อที่จะเอารถไปฝากไว้นะคะคืนหนึ่งประมาณร้อยหนึ่งได้นะแล้วก็ซื้อตั๋วนะคะรถทัวร์เข้ากรุงเทพไปก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้รอบรถที่โอเคไหมคือถ้าไม่โอเคขึ้นมาแบบเอ้ยมันไอ้นี่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขับเข้าไปเอง <laughs> แน็กได้รอบรถ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะคะก็ถือว่าแบบเอ้ยเวลาโอเคมากเลยอะรอไม่นานบางครั้งเคยรอเป็นชั่วโมงเลยนะระหว่างรอขึ้นรถนะคะก็มากินข้าวเช้ากันก่อนเลย หายหายหายมาถึงห้องเพื่อนแล้วนะคะเจ้าของห้องอยู่ไหนอะ เล่นซ่อนหาช่อง <laughs> เจ้าของ
แล้วมันก็วนเออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เออปกติก็คือจะแบบไปกับกรุงเทพแต่ว่าวันนี้เป็นงานเย็นนะคะไม่อยากนั่งรถดึกดื่นกลับบ้านก็เลยขอเพื่อนค้างจริงๆจะแบบว่าเอ้ยต้องจองโรงแรมไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เห็นของฟรีเราต้องประหยัดงบแค่ค่ารถก็เออเท่าไหร่แล้วก็เลยทักเพื่อนนะคะมาขอนอนห้องเพื่อน
ยาใจคนจน
เออ เดี๋ยวจะนั่งแต่งหน้าละ วางยากูเหรอ นี่ช่วยเหี้ยอะไรเนี่ย ฮะลอกสื่อนะ
เทแต่ง เทแต่งหน้าแบบใหม่แต่งหน้าแบบขนปุยปุย
มาค่ะ แต่งหน้าไปงาน อันนี้คือกระเป๋าเครื่องสำอางที่เราพกมานะจ๊ะ มาดูกันว่าเราเอาอะไรมาบ้าง ก็จริงๆก็คือ เอ้ยลืมเอาน้ำยาคอนแทคเลนส์ออกอ่ะ นี่น่าล่ะอีห่าเอ้ยหนัก
วายอีควาย
รอยสิวเยอะมาก ปกรอยสิวก่อนหนึ่งชั้น
งานคิวอยู่ปะเนี่ย
ใช่ ถ่ายคลิปอยู่
อ้าว
เมื่อกี้ เมื่อกี้ว่ากูพูดแบบว่าเออ คนอยู่คนเดียวอยู่ก็พูดอย่างเงี้ยหรอ
ก็ก็ปกติก็เป็นอย่างนั้นน่ะ
จริงๆก็ว่าช่วงนี้แบบไม่ตัดลงแล้วนะขี้เกียจแล้วอะ ไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะ
ช่วง
มันจะกลายเป็นคลิปแต่งหน้าปะ
เออช่วงเรื่อยเปื่อย
เอองั้นงั้นก็ไม่ต้องพูดแล้วว่าใช้อะไรก็คือใช้ใช้เลยแล้วกันนะคะ
เออ
แคปเอา แล้วก็คอมเมนต์ถาม
ขี้เกียจขั้นสุด
เออ เออวันนี้มันเป็น vlog ไง ไม่ใช่คลิป how to แล้วถามว่า how to
ก็ขี้เกียจ
ก็ขี้เกียจเหมือนกัน เอ้ยสนุกอ่ะ ปกติต้องพูดคนเดียว <laughs> มีเพื่อนมาเพื่อนเพื่อนมาต่อบ
เฮียมาก
ท เสียงตบน่ากลัวปะคะ
ซึมเข้าไปในสายกระแสเลือดแล้วมั้งหนักแป้งอ่ะ
เฮ้ย cushion เสียดายจังเลยวันนี้เราเจอกันแค่สามคน วันนี้จะมีตัวละครแค่สามตัวละครนะคะ
มึงเรียกเพื่อนว่าตัวละครเหรอ
ใช่เรียกตัวละคร กล้องไม่ชัดเลยอ่ะ พูดเลยว่ากล้องไม่ชัดเลย ใช้ iPhone ถ่าย แต่ก็พอดูได้ เพราะว่า
งามมาก
เพราะว่าจะให้แบบแบกกล้องไอ้นี่มาเลยก็กระเป๋าเล็กนิดนึงกระจึงนึง
คือมันก็แบกได้มึงมึงไม่แบกเอง
มือไม่ใช่ มันไม่ได้จริงๆกระเป๋าใบเนี้ย คือถ้าใบอื่นอะใส่มาได้ แต่ใบนี้ใส่ไม่ได้
มันไม่เอาใบอื่นมาละ
ใบนี้มันสีเข้ากับงานไง สีฟ้า เหนื่อย เหนื่อยอะไร เหนื่อยเถียงกับมึงเนี่ย <laughs>
ชอบอีสัส
อ้าวฉันขำสีลิปตัวเอง
อ๋อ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 
อืม โอเคค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย มีความว่าชมพูหวานหวานนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็น่าจะนั่งวินนะคะ ไปที่งาน เพราะว่าคอนโดเพื่อนเนี่ยอยู่ใกล้สยามอยู่เนาะ ก็ไปที่งานกัน มานั่งรถเมล์แล้วนะคะทุกคน ถึงงานแล้ว เข้ามาในงานแล้วนะคะ ก็รอคิวดาราเปิดตัวหนึ่งนะคะ พรีเซนเตอร์ได้
สุดท้ายก็ขอฝากเซตกะสูตรใหม่โฉมใหม่ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ไม่ที่คิดถึงเขาข้าง เดียว เพื่อจะทำเป็นว่าไม่รู้แล้วเชียว
อยากเป็นคนที่เธอที่เธอไว้ใจ อยากจะขอบอกเธอข้างเดียวเท่านี้ก็พอ
ทุกคนคะตอนนี้ก็คือออกมาที่งานพายุเข้า ทุกคนคะตอนนี้ออกมานอกงานแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนพายุจะเข้ายังไงไม่รู้นะคะ
นะ จะบอกว่ามึงถ่ายแบบเนี้ยที่ไลฟ์พยากรณ์อากาศอะ
ค่ะ เอออย่างนั้นเลยคือเนี่ยข้างหลังเนี่ยพายุเริ่มจะมาแล้วอุ้ยอ่ะ
ตอนนี้ แล้วลมแรงมาก
อ้าวหายไปแล้วอะ แต่ผมมันไม่ไหวแล้วนะเปิงเปิงไปเลย
ผมเพื่อนเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ไม่เป็นไรเพราะออกมาจากงานแล้วนะคะไม่ต้องสวยตลอดเวลาก็ได้
ดูผมดีเนี่ยดูดิ
ความเป็นจริงอุ้ย นี่
ก็คือเซ็ตมาอย่างดีแล้วแล้วดูผมดิฉัน
โอ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว อุ้ยเสียงลมต้องเข้ากล้องมากแน่ๆเลยอ่ะ
เขาจะได้ แรงมากเลยมาก
อุ้ยตัวเราจะปลิวแล้วนะเรายังเป็นคนตัวเบาๆอยู่
เกลียดอ่ะ
การแสดงการแสดงสวัสดีค่ะคุณกิติค่ะตอนนี้นะคะพยากรณ์อากาศของเรานะคะ ฝนกำลังตกค่ะ ใช่ ใช่มากินข้าวกันที่ร้านแฟมไทม์นะคะผม กับข้าวเรามาแล้วกับข้าวมาแล้วครับผมกับข้าวมาแล้วเอ้ยเกินเกินมันหิวมาจากไหน มันหิวมาจากไหนก่อน
หิวแล้ว
โอ้โหชวนกิน ป๊อปไปออกตอนไหนบ้างยังวะเหมือน
อืม
จะยังไม่มีนะ
เป็นกลาง หัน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 กล้องไปที่ป๊อก กูถามว่า
เพราะว่า เดี๋ยวแม่ป๊อปจะถามว่าป๊อปไปไหน
อืม
ให้เพื่อนรีวิวดีกว่าอร่อยไหมคะ
อร่อยเพสโต้หอมมากอ่ะ
เพโต้หอมมาก
อยากให้ลอง
อันนี้อร่อยไหมอันนี้อะไรกับ เป็นเป็น
เนี่ยเนี่ย
เป็นอะไรก่อน
ฮะ
อย่าจะเป็นอะไรเลย
เธอเป็นใครจับฉันมาทำไม
เธอไม่ให้ฉันจางได้ยังไงเจอขนาดนี้
จบ
คนดูมีอะไรดูแล้ว
มีอะไรดูละ
เออลืมถามเขาเลยว่าสั่ง half half ได้ไหมเอาจริงกูว่ากูกินเส้นไม่หมดแน่แหละแต่เนื้อหมด
อืมเส้นมันเยอะ
แต่เส้นอร่อยนะ
เอาเส้นมา
ขอชิมของป๊อปเลย
เอาเอาเลย
มาต่อของหวานค่ะร้านร้านที่แบบว่ามาซ้ำสองรอบรอบสอง
ช็อกโกแลตปังมาก
โอ้ที่นี่ร้านนี้แบบว่าไอติมดีมาก แบบครั้งที่แล้วกินแล้วติดใจก็เลยต้องกลับมาซ้ำนะคะ เดินมาตั้งไกลนะคะแต่ว่าไอติมหมดไอติมหมด ก็มากินร้านนี้แทนนะคะเคียวโลเอ็นนะคะเป็นชาเขียวนี่ sugar free ด้วยสามร้อยแปดสิบบาท <sighs> การเข้ากรุงเทพแต่ละครั้งนี้ก็ใช้เงินเยอะนะคะ มันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
อุ้ย อุ้ย
<laughs> ตกใจอ่ะ
ว่าเดี๋ยวมึงรีบ
ใหญ่มาก ใหญ่กว่าหน้าฉันนี่
ใช่ป่ะ อ่ะ
เอานี้ก่อนเลย สิ่งนี้คืออะไรไม่รู้
White choc ปะหรือช็อกโกแลต
อืม ไว้ช็อกชาเขียวอะไร
นามะนามะช็อกแล้วมั้ง โห
หวาน
เลยน่าจะ white choc แหละ
อืมแต่ก่อนโค้ก่อน นี่ค่ะ sugar free
เป็นไง
อืม อร่อย
หุยแต่
มันไม่หวานอ่ะ
มันดู creamy มากเลยอ่ะ
อุ้ยเนื้อดีมาก จะไม่ค่อยหวาน แล้วอันนี้มันหวาน มันเลยแบบโอเค
เออ หุย
เลิศอ่ะ
แต่
พาคุณชายมาเลือกเสื้อผ้า <laughs> ไปหาเลย
เลือกได้
คือไม่ เดี๋ยวก่อนจะถ่ายอ่ะ ก็ดูเป็นคนปกตินะ แต่พอยกกล้องมา เป็นคนไม่ปกติอ่ะ
เอกการละคร
เออกัน
ถึงจะถึงข้อเท้า ถ้าลงไปก็คือ
ความ
มิดค่ะ
ความเจ็บปวดของผู้ชาย ตัวเล็ก reaction ไม่ทันน่ะ กดถ่ายไม่ทัน อร่อยโป๊ะ
อืม
<laughs> repeat ใหม่ repeat เอง
เดี๋ยวพี่
อร่อยไหม เอางี้ ทำแบบกายเร็ว
อีกแล้วไปหน่อย
ก็เดี๋ยวจะกลับแล้วนะคะทุกคน นั่ง เอ็ม อาร์ ที ไปลงสีลมแล้วก็ ต่อไป
ติดลมอะไร
ไม่ใช่สีลมสิ ไปอโศก อโศกเสร็จก็ต่อเอกมัย แล้วก็นั่งรถทัวร์ อีก <sighs> บ๊ายบาย กลับมาถึงพัทยาแล้วนะคะ ก็มารับรถนะคะ แล้วก็ ขับรถกลับบ้านจ้า ขอบคุณที่รับชม vlog ของเราในวันนี้ที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี